ต่ายน้อยหรรษาตอนที่36ชั้นที่10แล้วนะตอนนี้โอเคขึ้นมาแล้ว อะไรดีเนี่ย นั่นมันห้องครัวนี่ โอ้ฉันได้เวลาไปทำอาหารแล้วฉันจะเอามีดคีโต้นี่มาสับไอ้นี่ลงไป ใส่แตงโมขยับไป นี่แน่ หม้อเอานี่ใส่เข้าไปดี แล้วอันนี้ใส่แล้วก็ผงพริก อันนี้ใส่เข้าไปนะแล้วก็อันนี้พริก ใส่เข้าไปนิดนึงนะ ส่วนตอนนี้น้ำพันน้ำมัน ใส่เข้าไป ทำอย่างนี้แล้วก็ โอ้อร่อยมากเลยโอ้ยตาย เนี่ยเดินไปหาวัตถุดิบดีกว่าเดี๋ยวนี่มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว เนี่ยมันไก่มันคือไก่ มันคือไก่ เดี๋ยวจะหาพวก นี่นะย่างให้มันสุกๆ เรียบร้อยเลยสุกอย่างเนี่ย เมื่อไรจะสุกสักทีเดี๋ยวกูก็โยนยากเหมือนกันนะ ไม่อยากกินเนี่ย กระต่ายจะกลายเป็นกระต่ายยากแล้วเนี่ยโอ้ไก่สุกแล้วจ้า เฮ้ยเจ้าทำไมเจ้าแดงเป็นอย่างนั้นแล้วไก่ล่ะไก่ อร่อยมากเลยนะเจ้าเขียวอยาก